กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่าน หลังจากหายหน้าหายตาไปหึงได้ เดินเดินกว่าพุ่นละ แล้วก็มาแต่เฮ็ดงานทุกคนเลย มาแต่เฮ็ดงานอยู่ไทยไปผสมพันธุ์มะขวิด มาแล้วก็ว่าสิลุยป่าเด้อมื้อนี้ขึ้นกับบ่าวเพชรคือเก่าสองคนสองไอ้น้องคือเก่า แต่ตอนนี้ก็เฮายังอยู่หน้านะออกมาเอากลับ ว่าสิขึ้นหาเสื้อกลับ เห็นบ่าวเพชรเพิ่นเอาคลิปลงว่าเสื้อกลับได้เด้ แน่เลยก็ไปลุ้นรับส้มนั้นเบลเลยเนาะ สำหรับท่านเลอที่เฮามาส้มมาเบิ่งก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับท่านเลอที่ติดตามมาโดยตลอดก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆ ที่ยังมีเลิกติดตามถึงว่าเฮาสิบ่ได้เอาคลิปลงก็ตามเด้ ขอขอบมุกขอบใจหลายๆวันนี้เฮาก็สิได้ลุยมือหาบ่าวเพชรเลยเด้แต่ระหว่างทางเฮาก็สิได้ไปหาเอามากระดูเอา เนื้อกลับก่อนเด้ สรุปแล้วก็บ่ได้ไปใช่ไหมไปเอาหามากระดูมีมีแล้วก็ ทางบ่าวเพชรเพิ่นแชตมาบอกว่า ตอนเทงจังไปแล้วก็ เพิ่นเป็นเคยเขา เฮาก็เลยบ่ได้ไปเฮาก็สิได้ท่าอยู่เพิ่นนี่เด้ของเฮาก็ได้เก็บแล้วแล้วเด้วันนี้เฮาก็สิได้ไปหาบ่าวเพชรเลยเด้ทำอิฐเฮาว่าสิขึ้นตอนเช้าแล้วบ่าวเพชรเพิ่นคาเวนะเพิ่นไปเคยเขามันมีดองอยู่บ้านเพิ่น เครื่องของเฮาก็ได้เก็บเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิได้ลุยกันต่อเลยเด้อบัดนี้ก็ สภาพทางบ้านเมืองเฮาก็สิเป็นประมาณนี้เด้อ มันนอกทุกคนเลยบ่ได้ ทางบ่ได้สำบายคืออยู่ในเมือง คันเพิ่นขับดีๆเนี่ยโอ้ย มีลุ้นเหี่ยวหักเด้มีแต่ขี้ฝุ่นเนี่ย เครื่องเฮาก็เต็มเพียบเลยมื้อนี้ จักเราได้ขี่คนละคันหรือว่าคันเดียวเลย คือวันนี้เฮาก็มาฮอดป่าได้ฮอดบ่อนพักบ่อนเซาแล้วแต่ตอนมาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนื่องจากว่าเครื่องมันหลายมันยากทุกคนนะรถล้มไปบาทหนึ่งซิขามาก็ สิได้ไปหา ซื้อกลับไว้นะ บ่าวเพชรเพิ่นก็เตรียมไว้แล้วนะ มากระดุกับผ้าเคิงนะ มือก็โอ้โหดำขนาด เนื่องจากขามาเฮาลดลงนะ บ่าวเพชรเพิ่นก็ได้ตำโถ่แล้วนะ
ตำแจ่วไว้ก่อน ปรุงแจ่วไว้ ผู้ดีปิ้งสุกจั่งเอามาโทตำซะ
มีมีปลาแดะเลยเนาะตำโถ่ก็
โอ้ โทก็บ่ได้เตรียมมาปลาแดกก็ได้ มีแต่มะกอกเลย สองมะ เป็นส้ม
บัดนี้เฮาก็สิได้ออกหาเสื้อกลับเลยนะ เฮาเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วก็สิได้ออกไปเลยทุกคนบัดนี้ มากะลุเฮาก็สิพาเคิงเด้อ เพื่อมันได้หลายหลาง กลับเฮาทั้งหมดก็มีสิบสี่หลางเลยทุกคนเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิได้ออกหาเสื้อกลับเลยนะ เฮาเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วก็สิได้ออกไปเลยทุกคนบัดนี้กลับเฮาก็ได้ถือเสื้อมือเอาเด้เนื่องจากเฮาไม่ได้เอาถุงมา กลับหลังแรกเฮาก็สิเสื้ออยู่หอนไม้เด้ หอนไม้สั้นๆอยู่แล้วทุกคนเอ้ย เสื้อลองเบิ่งเด้ หลังนี้เราก็สิได้เซอแปะไว้หอนไม้เลยทุกคนเนื่องจากหอนไม้มันยาวมาแต่พุ่น กับก็ได้ซื้อมาหลายหลางแต่วิถ่ายให้เบิ่งถ้าขามาพุ่นละทุกคนเอ้ยยามกลับเลาะคืนจึงถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เนื่องจากเฮายะนะ มือก็เบิ่งหนึ่งก็ถือกับนะ นี่ก็เริ่มค่ำมาได้ทุกคนนะ สองสามโมงกว่าพุ่นละ เฮาก็กลับเฮาก็ยังซื้อบ่หมดอยู่ เฮาก็สิได้เลาะอ้อมไปหาซื้อเลยเด้อ กลับเฮาก็เคยจะหมดแล้วเด้เหลือสองหลางทุกคนนะแต่ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเด้ สี่โมงกว่าแล้ว ก็ได้ซื้อมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วทุกคนเอ้าบัดนี้เฮาก็สิได้ หายามกลับเลาะมือซื้อบอนเลยเนาะ บัดนี้เฮาก็สิได้หาเลาะมือซื้อบอนนะหายามกลับแล้วก็ ลัดแรงเลยทุกคนเนื่องจากมันค่ำแล้วกลับเฮาก็ได้ซื้อหมดแล้วเด้ ย่างจนเมื่อยย่างแล้วยังบ่ได้ไปเลยอยู่ สงสัยมื้อนี้สิได้กินจ้ำแจ่วหัวร้อนแล้วมั้งจักทุกคนเอ้ย กลับคือว่าจื้อได้ว่าซื้ออยู่นี่หากก็ซื้อก็ลืมไปเลยทุกคนเอ้ย จักละครบบ่ครบกลับก็บัดยามครับ คือตอนนี้ คือตอนนี้มันเป็นกรงไม้ให้ทุกคนหน้านกเป่า อืมบินไปบินมา คอยก็ได้แต่แงนเบิ่งเด้เอ็ดพี่แต่มันไม่ได้โหมันสูง ผู้หลายโตขนาดทุกคนเลยสี่ห้าโตบินไปบินมา แล้วเฮาลังอ้ออยู่ ได้แต่คอยเบิ่งได้คอยก็ โอ้หลังเฮาหลังเฮาทุกคน เป็นสิบบัดนี้ อ๋อโต ได้แต่แงนเบิ่งอีกแล้ว อ๋อโตทุกคนหลายขนาด นั่นน่ะ นกกระโต้งก็มีบัดนี้ อ๋อโต บินไปบินมาอยู่ ได้แต่แงนมึงได้ค่อยกะ โอ้หลายขนาดทุกคน บินไปบินมาอยู่ โอ้เสียน่าเสียดายทุกคนเลย มีมีแนวเอามัน นกหลายขนาดนกเป่าเนี่ย ได้แต่คอยเบิ่งมันนี่เฮาก็สิได้ยากมือบ่อนนะ สุกใส่สิได้กินจ้ำแจ่วหัวร้อนแล้วมื้อนี้ กันมีแนวเอามันจะคักขนาดทุกคน หนังเฟิกอยู่นี่ เฮาก็ได้มาฮอดบ่อนแล้วสรุปแล้วก็บ่ได้พี่เลย แต่เฮายังสิออกไปเทื่อนึงนะเฮามาเปลี่ยนทรง เนื่องจากทรงที่เฮานุ่งเนี่ย มันเสียงดังยางจุดจัดจุดจัดทุกคนเลย ออกไปออกไปบัดนี้เฮาก็สิได้ถือโคมไปนำเลยเนื่องจากมันค่ำเด้ทุกคน หลังจากเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของแล้วเฮาก็สิได้ออกไปเลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว บ่เพชรเพิ่นก็จักอยู่ทางเลอ เฮาก็สิได้เลาะออกไป คันเฮามาเข้าเฮาก็ว่าสิได้นึ่งข้าวไว้เด้แต่เนื่องจากอันนี้เฮาไม่ได้มาเข้า เอาข้าวมาแต่บ้านก็เลยว่ามื้อแลงสิกินข้าวเย็นมื้อเช้าจึงนึ่งเอาได้ทุกคนเลย ออกมาได้เบียงเบิดเลยทุกคน กลับเฮาคือเก่า เนื่องจากมันจะค่ำละ ออกไปก็บ่เห็นพี่ละ เฮาก็ได้เลาะเฮาไปบ่อนสิได้เต็มที่อยู่ที่นอนท่าบ่เพชร หลังจากเต็มที่อยู่ที่นอนแล้วแล้วก็สิได้นั่งท่าบ่เพชรอยู่นี่แหละทุกคนเลย คือเมื่อกี้นี้นกกดมานอนก็คืออยู่ทุกคนแต่บนไป มันดีนค่อยก่อน นอนอยู่กรงไม่ให้ตอนนี้อยู่คือๆแต่ ทางบนเข้าไปมันมีแต่หญ้าขี้อ้น มันก็เลยดีนค่อย สภาพทุกคน บนเข้าไปกี่นี่ ว่าจะดังไฟท่าบ่เพชรกะมีเห็นกับไฟเลยทุกคนเราก็เลยสิได้หนังท่าลาลาได้มันหนังอยู่ลาลา บ่เพชรเพิ่นก็ได้เฮามาได้ ว่าแล้วได้กินจ้ำแจ่วทุกคนเลยบ่เพชรเพิ่นก็ได้ มาได้สองตัว พอได้แล้วแรง เราก็สิได้จี้เลยจี้แล้วก็สิปิ้งกินกับตำโททุกคน ไฟก็ลุกได้ใจขนาด
นอนนี่ก็ไปคือไปเลยได้
แล้วเราก็สิไปหากระเด้อบัดนี้ จะอะไรก็ปิ้ง เอามาตับมันเพชร
ตับมาเอากัน
มันเนาะกระจอน
มัน
เอาเกิดนะ
นัวเลยนัว
หามืด
ค่อยบินเด่นน้อยค่อยบินน้อย
อืมตรงนี้มันค่อยจะน่า ไปไปก่อน
ก่อน
บ่เผ็ดเธอก็ได้ตำโทแล้วไป
ตำแจ่วไว้ก่อน ปรุงแจ่วไว้ผู้ดีปิ้งสุกจึงเอามาโทตำซะ
มีมีปลาแดะเลยเนาะตำโทก็
โอ้ โทก็ไม่ได้เต็มมาปลาแดะก็ได้ มีแต่มะกอกอะไร สองมา เป็นส้ม เทลงไปเลย
โอ้มันขนาด ส่ำนกเป่า ปิ้งก็สุกแล้วนะ จักสุกบ่สุกจนไหม้ เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ
มันก็เยอะเข้ากันนี่ เป็นตาอยู่หาจักแซบมีแซบได้เครื่องมีครบ
มีปลาแดะ ส่ำตำไทยถ้าไม่มีปลาแดะเนาะ
แก้ว แก้ว อืมตำโทกะ แซ่บขนาดปิ้งเนาะ
อืมไม่แต่เป็นแต่แซ่บทั้งหมดเลยเยอะเข้าเลย
เป็นวัดก็เป็น
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาด ปิ้งร้อนๆมาทุกคนมากินข้าวนำเดียว
ตำโทกเนาะ มันละเป็นแต่แซ่บเลยขาวเปลือดอยู่ มันขนาดขากระจอยเนาะ ก็แซ่บอยู่เลยเนาะ
อืม
มีคอยคิวไปเลย แซ่บเยอะเขา ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยตอนนั้นได้กินดุได้ตำนะ
ตำเหรอตำถั่วนะ
ตำแตง ตำแตงทอดไข่ ดุขนาด <laughs> ไปมาปลากระป๋องเลยนะ ไปมาจนไปเยอะพู้นแล้ว
ไหนให้ง่ายงี้หมู
หมูอะ
อืมหนู ตำแตง
อืม
กับทอดไข่ใช่ว่าคู่มือทอดไข่
อืมมันง่าย งบประหยัดเด้
จนหน้าจะเป็นไข้อยู่แล้ว
ส่วนหลายไปงานโซนแถวแคมป์ของเนี่ยเขาจะเอาให้กินแบบนั้นตำแตงทอดไข่
หลังจากกินข้าวกินน้ำยาเราก็สิได้ออกไปหาการนะ ออกไปหาการตามกกไม้ไห้นะ หลังจากมาตรการเมื่อคืนนี้ก็เมื่อยแห้งทุกคนนะ นอนหลับเลย แล้วก็ไปได้พี่เรือซ้ำไปการคืนนี้ก็เนื่องจากเราไปเจาะมังกงมาให้ที่ เราย่างเข้ามาวานนี่ก็เห็นนกเป่าหั้นเด้ แล้วก็บิได้พี่เรือเฮามาแล้วก็เฮานอนหลับเลย ไปลุ้นนำคลิปหน้าพุ่นละทุกคนเอ้ยว่าเฮาสิได้พี่เรือกินหรือบ่มื้อนี้นะว่าสิมานหรือบ่มานเด้แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคนเอ้ยขอขอบมกขอบใจหลายๆที่เฮามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องของข้อย ถ้าเลิกที่เฮามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี